ซื้อน้ำมันใส่กระติก100 บาทนะเอาเทน่ามานะ ที่ปั๊มน้ำมันของเสี่ยแขกนะ ได้มาแล้วครับน้ำมันใส่ NV นะ เอาโนวาเทน่าไปซื้อมานะ
จ้อยไทบ้านIndy Channel
3 2 1 สวัสดีครับ ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ Let's go
ไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ
เอาไปลงยังบัดนี้
ผมตัดต่ออยู่เฮ็ด YouTube
โอ้ สารคดีไทยบ้านเหรอวะ
ครับ ครับเสี่ยแขกครับ ได้มาแล้วครับน้ำมันใส่ NV นะ เอาโนวาเทน่าไปซื้อมานะ ทำกันสดแล้วฮะ เอากระดาษทิชชู่อันเก่าครับมาสอดใช้เอาไขควงดันให้มันออกทำความสะอาด รูฮะแล้วไม้ เรียบร้อยฮะ กล้วยไว้ใส่เติมน้ำมันฮะ เข้าใจไหมครับว่ามันจะต้องเป็น สายยางเสียบลงไปฮะ ตัวนี้คือเซ็นทรัลล็อก เซ็นทรัลล็อก เปิดถังน้ำมันครับเปิดฝาถังน้ำมันนะ ต้องสอดยัดลงไปฮะ มือไม่ถนัด ต้องเสียบยัดลงไปอย่างนี้ฮะ ถ้าเติมเพลงนี้มันหกครับ นะฮะ จะไม่สตาร์ทอยู่ตรงนี้ฮะจะไปสตาร์ทนอกรถให้ดูนะฮะ ปิดประตูฮะ รถเก่าแล้วไงรถใหม่ผ่อนหมดหรือยังฮะ แก๊สนี่เพียบครับแต่น้ำมันหมดครับวันนั้นนะฮะ ครับจะสตาร์ทให้ดูนะฮะ หลับครับ ให้ดูอีกหนึ่ง step นะฮะ ไม่ได้เปิดกุญแจนะฮะสตาร์ทแบบไม่ได้เปิดกุญแจก่อนก็ได้ฮะ พอรถติดค่อยเดิน มาเสียบกุญแจแล้วบิดไปที่ on ฮะ มันเป็นระบบนี้นะฮะ กดให้ไฟ AC มันจะขึ้นครับ กดหนึ่งครั้ง AC มา กดครั้งที่สองจะเป็นการสตาร์ทเครื่อง นะฮะ ไฟแก๊สไฟอะไรจะไม่ขึ้นไฟหน้าปัดก็จะไม่ขึ้นโชว์แล้วฮะ นี่ครับอาการที่ผมอยากจะแก้ ถ้ามันขึ้นได้ติดเลยครับรถผม นะครับ แก๊สนี่เพียบครับแต่น้ำมันหมดครับวันนั้นนะฮะ จะพามาดูภายในฮะว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างฮะ รถผมนะฮะ นี่ครับคือพุชสตาร์ทฮะ จอครับจอนี่คือเทอร์โมสตัทกับแอร์ฮะ วัดรอบฮะ GPS กล้องถอยกล้อง บันทึก เบาะขาด ครับ แอร์ก็ทำอย่างนี้ฮะเอานี่มาใส่นี่แต่ก่อนอยู่นี่ฮะ แต่ก่อนไอ้นี่อยู่นี่ฮะ ตัวนี้คือตัว บลูทูธนะครับใช้กับโทรศัพท์มือถือเพื่อจูนรถนะตัวนี้ครับ OBD ครับ OBD นะฮะจะเทสให้ดูนะฮะ นะครับตัวแรกครับยึดเบรกครับ ไฟขึ้นนะฮะ กด ครับติดตึ้มทีเดียวครับ จอติดแล้วฮะ นี่นะครับ เล่นเน็ตเล่นอะไรได้หมดฮะ แย่ครับไฟนี่ผมหามาใส่เองนะฮะ เป็นไฟสวิตช์ไฟซื้อมาจากร้านกระจายฮะ มาใส่กับรถครับเปิดแอร์ครับ AC แอร์ฮะ อันเก่ามันพังครับสวิตช์พังครับผมหาตัวนี้มาต่อใส่นะฮะ ครับอุณหภูมิกำลังลดนะฮะ ตอนนี้18 19ตอนนี้ในตู้ฮะ ในตู้นี้เหลือ 15.9 ฮะ ตัวนี้คือเทอร์โมสตัตนะ 14.5 ครับลดลงเรื่อยๆนะ ถ้าตั้งตัดไว้ที่ 8.0 ฮะ นะครับ ครับเสียงดังกระหึ่มครับ GPS ก็มีฮะ ครับ GPS นะฮะ อาจจะลงทางครับไม่ค่อยไปไหนฮะ ต้องใช้ GPS นะครับ ไอโกครับ พิมโมครับพิมโม ปิดครับปิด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  ปิด เปิดให้ดูฮะ เล่นเน็ตเล่นอะไรแล้วมี Wi-Fi หมดแล้วครับ